เนี่ย ลัคกี้ สาวสวยโชคร้ายประจำโรงเรียน ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เธอหรอก เพราะใครๆก็ต่างรู้ว่าเธอไม่ได้โชคดีเหมือนชื่อเลย นั่น ไม่ทันขาดคำ สะดุดอีกละ
อุ้ยเจ็บ
เรามีการเยียวยาอุบัติเหตุรอบด้าน ไม่ว่าจะอุบัติเหตุด้านไหน เราก็พร้อมจะช่วยคุณเสมอ สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก
โอ้ยมาช่วยก่อนดิเนี่ย ขาหักแล้วมั้งเนี่ย
ความโชคดีของลัคกี้ก็เนี่ยแหละ คปภ ย่อจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เขาคอยช่วยลัคกี้ตลอดเลย
เฮ้ย ถึงเวลาแล้วนี่หว่า
โดนลักทรัพย์หรือของหาย เราก็ช่วยได้นะคะ สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก
พี่ คอหมูปะเนี่ย มา คนยิ่งรีบอยู่
ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันทางรถยนต์ และอื่นๆอีกมากมาย สายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ
ช่วยด้วย
ปรึกษาไลน์แอดได้ที่ โอ ไอ ซี ดอท คอนเน็ค ติดตามข่าวสารได้ที่ Instagram TikTok และ Facebook
ต่อให้คุณจะโชคดีหรือโชคร้ายแบบลัคกี้ คปภ. ก็พร้อมช่วยคุณเสมอนะคะ